สำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะพามาชมความงดงามสักการะหลวงปู่ทวดสัมผัสประวัติศาสตร์ ท่องเที่ยวตามรอย หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ จังหวัดสงขลา และตอนนี้เจี๊ยบกับน้องจินจินก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ตอนแรกก็คิดว่าจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปบนเขาค่ะ แต่วันนี้ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ขึ้นเขาแทนค่ะ ทางขึ้นก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็ขับรถขึ้นไปจอดด้านหลังค่ะ เมื่อมาถึง ก็จะมีรถมากมายจอดเรียงรายอยู่สำหรับวันนี้เป็นวันที่มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจอีกวันค่ะ ที่ได้มาไหว้พระทำบุญค่ะ ที่นี่วัดพะโคะหรือวัดราชประดิษฐาน บรรยากาศที่นี่เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ก็เดินขึ้นไป เพื่อจะไปสักการะหลวงปู่ทวดค่ะสำหรับบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นสงบเย็น เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณวัดนะคะ สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นต้นไม้ใหญ่ และทางวัดก็มีการจัดให้มีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ โบราณแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา อากาศก็ถ่ายเทสะดวกค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนจิตใจ เดินเล่นหรือทำสมาธิ ลืมความวุ่นวายภายนอกเลยค่ะ ขอบคุณธรรมชาติ เจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่ชอบอยู่กับธรรมชาติสีเขียวๆ และมาที่วัดพะโคะก็ได้เห็นต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติ สวยงามมากมาย พันไม้นานาพันธุ์ค่ะ นอกจากการเดินชมวัดแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้เรื่องราวของหลวงปู่ทวดด้วยค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ก็จะรวบรวมเรื่องราวชีวิต วัตถุบูชาและงานพุทธศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดค่ะ มีการจัดแสดงอย่างสวยงามน่าสนใจ ผู้เข้าชมสามารถศึกษาข้อมูลเรียนรู้ประวัติและความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ทวดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมื่อมาวัดพะโคะก็จะมีป้ายบอกถึงสถานที่ต่างๆ นอกจากพระสุวรรณมาลิกะเจดีย์ศรีมหาธาตุและพิพิธภัณฑ์แล้ว ภายในวัดยังมีจุดน่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ จุดนี้นะคะ เหมาะแก่การเดินเล่นถ่ายรูป ชมสถาปัตยกรรมและเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดค่ะ เมื่อเดินมาถึงณจุดนี้ก็นั่งพักผ่อน นั่งเล่นถ่ายรูปก่อนที่จะไปจุดอื่นค่ะ